สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ มีคน บอกว่าอยากช่วยให้รีวิวให้หน่อยนะครับ ว่าฟิล์ม รอบคันเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้งในรถแล้วก็นอกรถนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะดูหน้ารถก่อนนะครับ หน้ารถเนี่ยเราใช้ สี่สิบ นะครับ แล้วก็รอบคันเป็น หกสิบนะสังเกตนะครับ สี่สิบ ด้านหน้า เป็นไงครับ มืดนะ อันนี้ผมรีวิวตอนเย็นๆนะ ตอนเย็นๆ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบเกือบหกโมงนะครับ อ่า ก็เริ่มมืดแล้ว นะครับ จะสังเกตว่า มองไม่เห็นข้างในเลยนะครับ นะครับ เห็นไหม เนี่ยดูนี่อันนี้หกสิบนะ อันนี้สี่สิบเห็นไหมแตกต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกเลยว่า ควรที่จะไปติด มืดมาก ผมบอกไม่จำไม่จำเป็นนะ สำหรับมือใหม่หัดขับ ผมว่าแนะนำให้ติดสี่สิบพอนะ เพราะว่าถ้าติดหกสิบอะไรขึ้นไปเนี่ย มันจะมืดเกินไปนะ เพราะรถเนี่ยมันไม่ได้ร้อน แบบนานขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเราเอารถตากแดดเนี่ยแล้วอากาศมันร้อนในรถเนี่ย เปิดแอร์แป๊บเดียวก็เย็นแล้ว เพราะว่าแอร์มันเย็นมากๆ หนาว ด้านข้างนะครับหกสิบ เป็นไงครับ มืดสนิทเลย นะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ สะท้อนกับ สะท้อนเลยครับพูดง่ายเป็นครับ ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่เห็นคนอยู่ข้างในเลย นี่คือหกสิบนะครับคิดดูถ้าไปติดแปดสิบมืดขนาดไหนนะสำหรับมือใหม่นะ บางคนอาจจะชอบแปดสิบก็ได้แต่สำหรับผมก็ชอบแค่นี้ นะครับ นี่มีด้านท้ายนะครับ เนี่ยด้านท้ายหน่อยสวยๆนะครับ หลังก็หกสิบนะครับเนี่ยมืดตึ๊บเลย นะครับ พอมองจากด้านข้างนะครับ อาจจะมองเห็นข้างหน้านิดนึงนะเพราะว่าข้างหน้าเป็นหกเป็นสี่สิบ นะครับ โอเค นี่คือรอบคันด้านนอกนะ หน้าหกสิบรอบคันหกสิบ นะครับ นี่คือด้านนอกนะครับ ด้านนอก เดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ นี้ด้านในนะครับ ด้านในนะครับ นี่ด้านในนี่คือด้านหน้านะครับ บอกเลยว่าสว่าง ดูจากข้างนอกเหมือนมืดนะ แต่มาข้างในนี่สว่างเลย นะครับ นี่คือข้างด้านในนะ นี่หน้าหกสิบนะครับ อ่ะดูข้างๆครับ เห็นไหมอันนี้หกสิบเอ้ยอันนี้สี่สิบอันนี้หกสิบเพราะด้านข้างหกสิบเห็นไหม
ไปด้วย
มีความมืดความสว่างห่างกันนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากติดสี่สิบรอบคันด้วยครับนะ เพราะว่าเห็นไหมเวลาเราเรามองกระจกข้างๆเนี่ย ตอนกลางคืนมัน มันจะมองลำบากเห็นไหม เห็นไหมครับว่าสี่สิบมันไม่ได้มืด แล้วก็ไม่ได้สว่าง อะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมก็รีวิวให้ดูตอนตอนตอนเย็นๆนะ เดี๋ยวตอน อ่าเช้าหรือตอนดึกเนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งครับอันนี้รีวิวตอนเย็นๆนะครับสำหรับฟิล์มรอบคัน